j u です。 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิกกินเมกานะคะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านสาขาที่2ของกิกนะคะ ตื่นเช้ามาก็พาทุกคนมาเตรียมร้านเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยร้านของเราเปิดแล้วนะคะแล้วก็เป็นวันที่2แล้วด้วยเสียดายมากที่ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูวันแรกของการเปิดร้านนะคะเพราะว่าจริงๆเลยเมื่อวานเหนื่อยมากแล้วก็ไม่มีการได้หยุดพักเลยนะคะยิ่กะเวลาไม่ถูกว่าเวลาไหนจะมาทําคลิปเพราะว่ามันไม่เหมือนกับฟูดทรัคนะคะก็เลยพลาดที่จะได้ทําคลิปให้กับทุกคนดูเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าร้านสาขาที่2ของเราจะขายดีแค่ไหนนะคะ ตอนเที่ยงเนี่ยเราจะขายเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้มีแต่คนสั่งแบบนี้ทั้งนั้นเลยตอน Table you're yeah. I mean, you don't need a table. You just cut it right out of the bucket. So the the it's easy. To Did you call?

จับอุบลของขวาจากพี่แฟนคลับจากนิวยอร์กนะคะอร่อยมากทุกคน กินไปก็ระแวงลูกค้าไปว่าลูกค้าจะมาเมื่อไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงพักเบรกนะคะเพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคนนานๆจะมีเดินเข้ามาบ้างแต่เดี๋ยวเย็นนี้เรามาลุ้นกันอีกทีนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ยอดขายตอนเย็นเนี่ยเป็น2เท่าของตอนเช้าเลย yeah

กินบ่นว่าไม่มีอะไรกินทุกคนพี่จุมเอาอาหารมาส่งนะคะขอบคุณนะคะอาอาหารมาให้กินถึงที่เลยมีผัดพริกแกงหมูใช่ไหมเนือเนือแล้วก็มีกะเพราหมูกรอบะเพรามูกรอันนี้ที่เห็นอยู่คือเอามาจากรถพุทธคของพี่จุมนะคะพี่จุ๋มไขายอาหารมาเช้ามาเยี่ยมแล้วก็เอาอาหารมาฝากด้วยน่ารักมากทุกคน Pat thai, pat thai. Perfect. <laughs> exactly, yeah. Not it they wouldn't like cut it in Italy. <laughs> <laughs> they just give you the whole piece and you pull it over. <laughs> Sweet. Okay. Thanks so much. วันนี้สลับหน้าที่กันนะคะเพราะว่าทางคุณพ่อปู่แล้วก็พี่ชายไทยเลอร์จะต้องเรียนทําพิซซ่าให้ได้เก่งเหมือนไทเลอร์อย่างที่กีกบอกนะเพราะว่าต่อไปนี้เนี่ยเราอาจจะต้องสลับการเข้ากะานะคะเพราะว่าทำํำเช้าเย็นทุกคนเลยไม่ได้ทุกคนมันหนักเกินไปนะคะก็เลยประมาณนี้ค่ะ

ทำร้านาพิซซ่าเหมือนกันเขาก็จะมีความรู้ที่แตกต่าง,งกันก็ามารวมกัน,นะะตายที่พี่ชายไทเลอร์ทำเนี่ยเป็นชิคากโกสไตล์นะคะซึ่งมันก็จะแตกต่าง,งจากที่ไทเลอร์ทำเนะาะไทเลอร์ทำเป็นมีโพลาร์เตนสไตล์นะคะเป็นแบบคลาสสิกแบบอิตาเลียนเนาะ You don't really have a choice when you're cooking 19, so you gotta You got a customer, Tyler? Yep. Hey, you working in just a sec? คนเยอะมากยุ่งมากไทเลอร์ต้องกลับไปปัะจำที่เดิมนะคะอันนี้เป็นพิซซ่าถาดใหญ่ของเรานะคะ วันนี้เราขายเป็นแบบทั้งถาดเลยนะทุกคนตอนเช้าเนี่ยจะขายเป็นชิ้นๆนะคะแต่ตอนเย็นทั้งถาดเลยะคะ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนตอนนี้กิ๊กกำลังตัดแป้งอยู่เลยนี่เตรียมเอาไว้สำหรับพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่าก็ถือว่าขายดีนะคะสำหรับเราที่มาจากรถฟู้ดทรัคเนาะพอได้มาอยู่ในศูน,นะะย์อาหารแบบนี้เห็นคนเยอะๆก็รู้สึกดีใจนะคะวันนี้สำหรับยอดขายก็เป็นที่น่าพอใจสำหรับพวกเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ทุกวันเนี่ยก็คงใจดีมากๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวยังไงกิ๊กก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆนะคะแต่ว่าจะบอกไว้ก่อนว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่กิ๊กยุ่งมากเลยแต่ว่าก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็เป็นกําลังใจให้กันนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กลับมาชมคลิปของกิ๊กบ่อยๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ